ยายชมสบายดี
สวัสดีค่ะ
สิไปใส่
ไปเอามังหุงมาตำค่ะ
ไปเอาบักหุ่งปะปะไปหาบักหุ่งมาตำกินข้าวเที่ยง อะไรอ่ะยายชม
เห็ดค่ะ
อันนี้เห็ด โอ้เห็ดต้ม
แช่ฟรีซแข็งไว้
แช่แข็ง
นี่นี่นี่
เอาไว้กินได้เป็นปีนะ
ใช่
อือหือ
โอ้ย ของโปรด
อืมจะไปละลายซะก่อน
ต้องไปละลาย
ว่ายายเจี๊ยบทำให้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี เอาไปเก็บก่อนนะคะ
ยายชมมักเห็ด
<laughs>
แต่ร้านมักเห็ด
แป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs> ผักสะเงงกระปุกงามๆมึงเนี่ยยายชม ผักสะเงงดูสิ ผักสะเงงตาเจือได้เราปลูกไว้ดิ งามๆวนผักอีเสือม โอ้ยครบเลย มีทางแกงหน่อไม้เนาะ มะฮุ่งก็หลายมิดนี่ยังไงมีมีกระถินด้วยกระถินอ่อน นี่ไงกระถินอ่อน
<laughs> พอดีกินกับส้มตำเลยเนาะ
กินกับส้มตำนี่ไงผักสะเงงวันนั้นหาไม่เจออยู่นี่เอง งามๆนี่
งามแท้
กระถางนี้ก็มี
โอ้อันนี้ต้น
เอ้ายังบ่อาบบ่
<laughs>
<laughs> สวัสดีคนสวย เอาหันหลังกลับอีก <laughs> ลูกสาวอายกล้อง ไปละ
พ่อบ่มี
โอ้ อันนี้ต้นมะถั่ว
กำลังออกดอก
มันกำลังยังบ่เป็น
ค่ะ
เยอะอยู่นะ
อืม
โอ้ถ้ามันออกเดี๋ยวได้กินได้ มาเมื่อใดก็ตำแต่มะฮุ่งครับ
<laughs>
เอาหาแต่มะฮุ่งตำอาหารหลักประจำชาติ
ก็มันแซ่บเนาะกินบ่เบื่อจักเทื่อ
ขาดบักฮุ่งบ่ได้นะครับพี่น้อง
เบิ่งพอเบิ่งต้น
พี่น้องพี่น้อง เบิ้งบักฮุ่งนี่ เอา เอาต้นต่ำๆนี่ก็ได้นะมะ
แต่ละต้นเออ
<laughs> โอ้ยแต่อีตนมันล้มมัน
เออล้มแล้วก็ยังบ่ตายอีกเนาะ
อืม
แถมลูกดกอีก
ล้มแล้วก็ลุก นี่แหละ ล้มแล้วก็ลุก คนเราก็เหมือนกัน โอ้ย สุกขาต้นผมบ่มีผู้ใดกิน
อืม
เหลืองยื้อบ่ถึงแล้วป่ะนี่หาเอาเอาเอาที่เอื้อมถึงนี้ไง ลูกนี้กับต้นนี้ก็ได้แต่ส้มปะดึงปะดึงปะดึง
เอาต้นนั้นเหรอ
เออ อันนี้ก็ได้
อ่ะเดี๋ยวค่อยเข้าทางนี้ก็ได้
ไป ลุยลุยลุยผัวสั่งลุย <laughs> สั่งให้เมียลุย
กิน
ลุยกับไปอย่าบ่ต้องย้านอย่างไรเหยียบมันโลด
สั่งเอาสั่งเอาเอาหน่วยใหญ่หรือหน่วยเล็กนี่เหรอ
อืม เออ นี่แหละ นี่แหละ ลูกยาวๆนี่แหละ
อ๋อ
ดึงก็ได้ ดึงเลย เอออุ้ย
ว้าว
โอ้ยลืมบอกเอาพริกไทยมาให้หน่อยเนาะ
อ้าว
ไม่เป็นไร
เราก็ได้มาแล้ว
เราชอบ ผมชอบตำส้มตำใส่พริกไทยเห็นนะ
มันก็ล้มแล้วก็ยังหมด
อืมคน หมากมันค้ำขี้ดินอยู่เนาะเนาะ ต้นอย่างชอบจันนี่ มีหมากมันได้นี่ นี่
เออ
นี่มีหมากเขียวๆนี่นะ
บ่เคยกินเด้อบ่เคยเห็น
กลมๆนี่ โอ้หมากยังต้องถามผอเจือแล้วปลูก หมากอย่างวะ เออ
ใบมันเหมือนแต่ใบมันสวยเนาะเป็นสีนะ
มอง ที่แรกอยู่ไกลๆนึกว่าอันใบขะเม็ก
<laughs>
ใบขะเม็กบ่แม่น
หมวกดูหมวก
ป๊าดตะหมวก
โอ๊ย
เดี๋ยวร้อน
แต่ละคน
ตะเป๋าว่าทำเลยลูกเป้า เป๋า ทำอะไรครับ โอ้ให้ตาถือตาถือ นี่นี่
อันนี้อะไรอ่ะ
ถั่ว
ฮะ
ถั่ว
นี่นะ
ใช่
ไม่เชื่อหรอก
อันอันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้ไม่รู้เขาเรียกลูกต้นอะไร
มะเขือป่ะ
เป็นเถาวัลย์ เป็นขนขนนะ ต้องถาม
ขนขน
สละ
ต้อง ต้องถามผอเจือเด้ผมก็บ่จักอีหยัง ว่าบ่ห้องปุ้มเฮ้ย นี่ หามาหาหน่อไม้ยายส้ม
คือกระมังมาใส่อย่างนี้
ว่าสิมาหาหน่อไม้นี่มีสองกอ ดูมะฮงสุกคาต้นเลยเตย
มันเป็นหนามหรือเปล่าลูกอย่าไปจับนะ
เดินระวังนะลูกมันหนาม
หรือเปล่า
แต่เป่าบ่เคยเห็นหญ้า
บ่ได้เอาเกือบแดงมาให้มันหรอก
มะละกอสุกคาต้นบ่มีคนกินกัน ไหนทำอะไรกันนี่
เก็บมากระถินค่ะ
กระถิน
โอ้เด็ดมากระถิน มาเด้อพี่น้องเด้อกระถินพระป่ามาเลยเด้อ
มีดอกแครด้วยนะ
อุ้ยเอออ๋อ
เราจะบอก
กระถินนี้บ่ต้องใส่ซองเด้อครับ <laughs> เอาไปแกะกินเดลิงอันลูกถือ โอ้เอา เก็บมากระถินไปกินกับ
ตำมะฮุง
ตำมักหุ่ง
อ่ะปันปันเก็บ ปันปัน
อ่ะซอยกันเก็บซอยกันเก็บเอาปันดึงนี่ไง เอาปันปันดึง ไหวไหม
อ๋อ
<laughs> ได้ได้ชิ้นหนึ่งร้อง ดีใจ
ว้า
ดีใจ
ว
อ่ะกิ่งหักเลยยายชม
โอ้ยเสียดายอ่ะ
ยายชม
ไปหักกิ่งมันทำไมยายชม
โอ้ย แค่ดึงลงมามันก็หักเลย
จะร้อน
หืม
อย่าทำมันแบบนี้สิ
เอา
ได้ทำไปไหนครับ
ไป
นี่มันหล่นแล้ว
มันดุน
มันโดนหมดเลยได้เนี่ย
แม่ อืม
กินได้นั่นน่ะ
กินได้นะแต่มันก็ถึง
กินเลยนี่ กินมากระถิน
อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ กินมะกะถิน <laughs> แซ่บ
กินมากระถิน
กินมะกระถิ่นอีกแล้วเหรอ
อืมมากระถินอีกแล้วเหรอ
ไป ให้ยายถือไหมคะ
ปะปันหนักบ่ลูก ปะ เดี๋ยวไปตำมะฮุ่งก็ได้บัดนี้เที่ยงละ หิวละ
มันออกแบบง่าเดียวนะ ตั้งหลายหน่วย
เออกิ่ง
เออไปดูในตลาด
นี่เด้ มาดูสิ ดกดก
กิ่งเดียว
<laughs>
โอ้ป้าตัวซิงกันออกมึงแม่
โอ้ย กระปุ่มอยู่โห
พี่ลึก
ปาด มองอื่นก็บ่ออกเนาะญาติกันออกเนาะสู่เจ้าเนาะ
เออ
<laughs> แต่มันพันพันพันยาวเนาะมันไม่กลมเนาะ
เออ
มันจะเรียวๆ
ค่ะ
ของอยู่ของกินหลาย
มันหุ่งกับซุปคาต้นเนาะ
แม่นมะฮุ่งกับซุกคาต้น
อ๋อเราบ่มีเวลากินแล้วกินบ่ทันว่าติ
เนี่ย ก็มันเยอะกินบ่ทันเลย ส่วนเสียงเป่า แดดฮ้อนนะครับอากาศดีดี
แดดร้อน
อากาศดีแต่ฮ้อน เบิ่งเทิงฟ้า เบิ่งเทิงฟ้าคักๆบรรยากาศลมยังดีมีลมเย็นสบาย ปูดต้นมะเพชรสูงท่วมหัวเลย ไอ้ชมมายืนมึงดู แต่ต้นมะเพชรไว้หันมาพี่เดี๋ยวหน้ามืด
เออ คือแบบ
มาโถ
สูง
สูงท่วมหัวยายชมมาได้ ต้นมะพริก
แสดงว่างามนะนี่เนาะโอ้มักสลีปีตานะ
อืม ไหน เออนี่ไงกำลัง
อืม
ดีปรี เป็นมากแล้วแก่แล้วได้นะ
บ่
นี่นี่แก่แล้วนี่
เออ แสดงว่าเก็บไปตามได้แล้วผู้แดงแล้วก็เลยคือ
ใส่ได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บบักดีปีนิดนึง ไปเติมความเผ็ดความ ฮ้อน กินแล้วเหงื่อแตกเหงื่อแตนเลยพี่น้องเลย ถ้าผมบ่มักกัน บ่ต้องใส่แต่ผมมัก ดีปี พริกไทยอะไรอย่างเงี้ยนะ สุดยอด นี่ พอแล้วเดี๋ยวสิเผ็ดโพด
เก็บมา
มะเขีย
มะเขือ มะเขือดูไหม
มะเขือ
มะเขือ
กระป๋อนุ่นลูกใหญ่ๆนะ
ไหน เนี่ยโอ้ตาดีค่ะ
เออ เรื่องของกินบ่ต้องห่วง นี่ไงลูกหนึ่งนี่
ไงคะ
นี่ไง
อ๋อ ใบไม้มันบังเขาเลยบ่เห็น
นั่นแหละใบไม้บังตา ให้ลูกหนึ่ง
โอ้ได้นั้น
พอแล้วไป จะกินไม่หมดเสียดายของ
ไป
ไป
ไปตำกันเถอะ ไปตำบักหุ่งเถอะ
ไปตำมังหุ่งกันเถอะ
ได้
พี่น้องคักคักบรรยากาศสระน้ำนะ
แต่ว่า
มะคุงเฮิมนะครับมะคุงเฮิม หมายถึงว่ามะคุงห่าม ใกล้จะสุกแล้วแล้วแก้มแดงบัดผู้สาวซ้ำน้อยเนาะ
อ๋อ
ต้องตั้ง เออเป็นตาแซ่บแท้เนาะ
แบบตี
เอ้ยสาวแก้มแดงว่าแล้วมันไปคักแท้เนาะ น้องแก้มแดงพี่ไหลแทงโอ้ what is this? It is a fish. อ่าเปิดขังป่าไว้ตัวนี้ เปิดตึกป่าไว้ท่าแหละ ปลานิล ปลาครับ ปลานิลอบ ปลาเหลืองคักไอ้วะ ปลานิลอบ
เนื้อหลายเนาะ
ย่างแบบ อ่าทางทางเหนือของลาวนะแล้วก็พับพับครึ่ง
เออ
เอาเครื่องใส่ข้างในใช่ไหมแล้วก็พับครึ่งแล้วก็ย่างแล้วก็ รสชาติก็จะอร่อยไปอีกแบบหนึ่ง เราจะซับซับบังหุ่งกันเลยครับ ซับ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  คิดว่ามื้อนี้มันสิแซ่บจะบ่ฮะ
อ่ะ แซ่บค่ะ
แซ่บทุกวัน
แซ่บ สุดทำสุดฝีมือเลย
อ้าวอันนี้ใครตำแจ่ว ยายแล้วตำแจ่วกินติ
ค่ะเราหิว
โอ้แล้วจะกินกับปิ้งปลา
<laughs>
โอเคโอเค กินกับบักกะทินเขา
คนไม่ไหว
อืมเพิ่ม
มาแม่เดี๋ยวยัง
มาคงเพิ่มครับแล้วตัวอะไรเหลืองๆอีก อะไรวะตัวเหลืองๆเนี่ยมาคงเพิ่ม มาคงเพิ่มหัวเปียกเลย
ข้าวเหนียว มาใกล้ๆนี่ยายเนี่ย
เหลืองพอดีพอดีหวานๆน้ำตาล
ค่ะ เนี่ยมันต้องใส่น้ำตาลเลยนะนี่
แม่นต้องใส่น้ำตาลเลยครับ
อะไรหวาน
ใส่ความอร่อยก็พอ
กินหมูนี่ก็ที่
เอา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 ตะบะหุ่งเด้อนี่งูเปล่าเด้อ
เอา หลานหลานน้อย
อะไรนะ
หายายสับมะละกอสับมะฮุง เอาออกจากไม้แล้วเข้าปู
หน่อไม้ต้มหน่อไม้ต้ม ซิมหน่อไม้ต้มก่อนเด้อ เออหน่อไม้ไล่ หน่องามๆครับ ซิมดูมาซิมดู ให้ยายส้มซิมก่อน
กินเลยนะ
เออกินเลยค่ะ อ้าวเป็นไง
อ
แซ่บื
ม มาก
เนาะปีนี้ยังบ่ได้กินได้หน่อไม้ไล่เพิ่งกินกินเลย
อืม อืม
อืม เมื่อบัดเมื่อแวะตลาดก่อน บ่ลึกให้เตยพาแวะตลาดแล้วซื้อหน่อไม้เมื่อ
อืม
เผื่อมีนะ
อืม เผ็ดๆเลยเนาะ
อืมใส่นี่ก็เผ็ดแล้วนี่อืม ของเด็ดคือนี้ ของหงเหลืองเหลือง
พอเนาะ
โอเค เอาจวด
แล้วใส่
อันนี้ต้องได้ตับได้ ต่ำลงเลย สักกระเบียมา สักกระเบียมาพี่น้อง เอ๊ะตำได้ใด อืม
ตาลา
<laughs>
เดี๋ยวใส่ตา
เอาผู้สาวสาวโสดเขาตำได้ใด
นี่ไงสาวส
โอ้แล้วสาวลูกสองเด้
นะคุณโยด
<laughs> อืมโปกเดียวนี่
ยายจุ๋ม
<laughs> ยายละโสดเด้อ
ยายโสด
<laughs> ยายจุ่มละโสดเด้อ
ใส่เลยนะคะ
เอาเลยครับใส่เลยครับ
ใส่เยอะไหม
ค่ะสามสี่หน่วยใส่รถแล้วอยากอะไร เออ
เยอะไป
ครับ ตามเลยตามเลยตามเลย ตรับตึกตึก ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่ง สีลงพายเรือก่อน
อ๋อไม้ได้
โอ้ดูดูดู มีเรือ มีเรือยางเป่าลมด้วย ไป อืม
เดี๋ยวกินน้ำแร่
เจกฐิน
บ้านเขาเอิ้นใบ มะกะเสก
มา
อืม มะกะเสก
บ้าน บ้านยายชมอ่ะไม่ได้อยู่ด้วยกันบ่สะ
ฮะ
ไม่ได้อยู่ด้วยกันบ่กับยายชม
โอ้ยใบมะกะเสก
คนละบ้านบ่
อืมคนละบ้านคนละบ้าน
เอาแอปเปิ้ลไหม
ภาษาเอิ้นเพิ่นแต่น้อย ผักเกษตร ผักเกษตรผักเกษตรผักเกษตรเอาตัวนี้คือบอ โอ้ยมีผึ้ง
ต่อ
ผึ้ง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 เอาหนีไหม่สู
ต่อนั่นน่ะ ใกล้หน่อยมันต้อง
เอาคือบ่อบใส่
เอาก็ว่าเอาตัวเดียวพอ
แม่มาถ่ายแล้ว แม่มาถ่ายแล้ว
ไม่รูปไหมน่ะ เนี่ยเดี๋ยวก็อันนั้น
ตุยตุย
ขอมีด ปาดเถอะ
ปาดหยังปาดมาบ่
อะไรลูก ดูดูดูน้ำแข็งของลูก
มืดไหมมืด
ไปอยู่คนละ ห้อยไปกินน้ำแล้วสักตักไปดิ
ขอให้ดู
ต้องฝรั่ง
วันนี้ยายชมจะตำมะฮุ่งกินกับ
เออ
หนู
ก็เลยมันสั่นไปมัน
ปลา
บ้านเรียนอยู่นะ
ก็ต้องปั๊ม
ปัน
ขอชิมหน่อยเห็นแล้วน้ำลายไหล
ส่วนพ่อ เอาอะไร
บ้านเราไปกวนต่อไปแหละ
โอ้ยอยากได้น้ำแข็งนะคะหน่อย
มีเสร็จแล้วขึ้นมาสิ
ไปไป
อืม
อร่อยมาก
มาเป๋ามา เอาลงมา
มาตำมะฮุ่งเลย
เป๋านี่
ข้าม
เป๋า
เออ
แม่เอาแล้วก็เห็น
ข้ามไปนั่งไปเลย
เนี่ย เอามา
ปีปีบอก
จ้ะจ้ะ
ไปนั่งเขาไปลุก
อืม
ไปนั่งบนมียุกเลย
ใส่มะเขือเทศ ใส่มะนาว
ตาตานั่งด้วย โอ้ตาลงเลยลุกตรงพื้นเลย
เรือใหม่เหรอ
เรือใหม่
ปลาร้า
ของไทย
บอกโอ้เข้า
ของตะเจือเหรอ
จะไป
ของตะกากบาทเหรอ
ของจ๋า ขาว
เอาตักน้ำแข็งมาให้
เรากินข้าวหรอเปล่านะ
อืมอิ่มแล้วให้เขา
ชูรส
ตุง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 ตะตุงตะตุงตุง
น้ำตาล
ไหน ไหนทำตาหวานก่อนตาหวาน ลุกไปก่อนลุกไปลุกไปกับยายก่อน
อืมโคกนี้ของตาล้าน
ลุกไปกับยาย
แบบ เผ็ดจี๊ดจ๊าดมาก
ยายจง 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 อ๋อ ยายจง
ปันปันว่ายน้ำเป็นหรือยังครับ
เป็นแล้ว
ที่นครก็มีที่เรียนนะครับนทว เขามีครูสอนนะครับอยู่นี้
นพวเหรอคะ
ครับ
เรียนอะไรคะ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำ ถ้าเปิดก็มีนะ
น่าจะมีนะ น่าจะมี
ใส่มะหุงค่ะ อันนี้แบบ
ไปไหนลูก
เผ็ด
สต่อหาบอกมัน เวลามันให้นะแกมันอยู่กับบอกมันไม่เสียงดัง
โอ้ยน้ำลายแตก
เดือนเดือน เดือน
ขอชิมก่อน พี่ว่า เลยเนี่ยนะ
หรือไม่เผ็ด
โอ้ยตักน้อยแท้
ขาว
เปรี้ยวหวาน
พยักหน้า
เพิ่มอะไรอีก
อีกรอบ
เอาตักหลายๆเลยให้ตำรวจชิม
อันนี้คือแก้วหัวโขก
น่าจะอร่อยแล้วนะครับ
ชิมอีกรอบ
อีกรอบไหม
เดี๋ยวมันจะยาวนะ อร่อยอร่อย
ปาด
อร่อย
แม่ชิมทีไรลมพัดลมมาลมจะปลิวทุกที
แซ่บ เผ็ด โอ้ยบอกไว้เผ็ดเผ็ดเผ็ด เสร็จยัง
พอดีนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อันนี้คือพก
ใส่จาน พก
ต้นบะอือปาน
พกหยัง พกเผ็ดค่ะ
ใช่ไหม
พกเผ็ดของตลาด
สมัยใหม่นะ ท้องท้องเขา ผ่าเสร็จปุ๊บ ผัวพาไปเดินตลาดอัน ตลาดยูนีทาวน์น่ะเดินไปกิโล อืม จนแผลเป็น
น่ะน่ะ
ม่วงเลย เลือดมันข้าง มันช้ำไง
ทำไมตากล้องไม่มาถือกล้อง
ให้เดินยืดเส้นเนาะให้แบบไม่ให้เป็นผังผืด ผัวพาเดินไปตลาด
พ่อ
กิโล
กดหยุดยังไงอ่ะ
กดปุ่มเดินไปเลย
กดยังไงกด
กดลงไปเลย ลาก
เอา โอ้ยกล่องอย่างน้อยนี่ เปิดบอกกระเด้อกล่องอย่างน้อยนี่โอ้โห หมูอบถัง โอ้ยหนูนานะครับ หนูพุกหนูนา อบคือหมูหันเลย อันนี้เป็นหนูหันไม่ใช่หมูหันนะ โอ้ย กินก็ตำห้องครับหมูหัน
โอ้สุขาเครือ
เอาไหนนี่ ตัดกล้วยก่อนนะคะ
วันนี้เราจะมาตัดกล้วยนะคะ สุขาเครือ
มันเอาไปลงเนาะเนาะ
เออ มันคือต้นน้อยๆนะกกน้อยๆนะ
ลบ
ยันหับก็ได้เด่น อุ้ย
อืม
ได้แล้วค่ะ สุกแล้วด้วย
มีจักต้นค่ะป้าแสน
เยอะอยู่แต่กำลังออก สองเครือ
อันนี้ถือว่าแก่แล้วบ่นี่ที่มันสุก
เกแล้ว เกแล้วพร้อมสุกแล้ว เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยต้องตัด ตัดตัดลงเป็นปุ๋ย
ไม่มีแรง ตัดทำไมมีแรง
อ่า
เรียบร้อยค่ะ
ขี้เหล็กเด้เนาะนี่ป้าแสน
จ้า
อ่าต้นขี้เหล็กงามๆไหม
ค่ะ ตามมานะคะ ตามมาเลยนะคะตามมาเลยนะคะ
กลับแล้วค่ะ เพราะว่ามันร้อนมาก มันจะเป็นใบขิง หอม ตัดอยู่ใส่ค่ะ อันนี้นี่บอกกล้วยนี่บ่
เออโอ้ยเขาบอกว้าวเฮ้ย
ยายแสนตัดก็เหมือนกัน โอ้ต้นนี้อย่างน้อย มีดอก พอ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  ปัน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 อยากเล่นเรืออยากเล่นน้ำ มานับก่อนได้จักหวีนี่ป้าแสน
ไม่ต้องตัดเนาะ
เอาเมื่อแบบเครือแบบนี้เลยบอ
อืมไปห้อยไว้เลย
โอ้ ปาทิโท
ห้อยไว้เลยเวลามันสุกก็ให้กินทีละลูกละลูกละลูกไปเลยนะ
อ๋อ โอเคค่ะ
โอเคโอเคไม่ต้องตัด
อ๋อ
หนึ่งสองสาม